ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับพ่อกับพ่อใหญ่สีน้ำจันทร์เพ็ญอีกครับ เดือนนะครับเดือนปลูกเฮือน ผมว่ามาฮอดเดือนห้า เดือนห้านี่ห้ามนะครับ มาเนี่ยเดือนหกเด้อ ปลูกเฮือนเดือนหกก็เป็นเดือนดีอีกเดือนนึงครับซึ่งคนโบราณนี่เลือกใส่ขมันขมอใส่ปลูกเฮือนเดือนหกนี่ พายก็อยากปลูกงานอาจจะปลูกเฮือนเดือนหก เพราะว่าครับปลูกเฮือนปลูกบ้านเดือนหกนี่ครับสีอุดม สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ แก้วแหวนเงินทอง ของใส่ของซอย คนในครอบครัวก็อบอุ่นนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ห่างเหินไป บ่ใครเข้ามากำกายว่าซั่น ท่านผู้ใดปลูกเฮือนเดือนหกนี่ อุดมสมบูรณ์ นะครับ ซุ่มเย็น แม่นบ้านเขาเจ้าฮ้อนก็วนก็ไหว้เฮาก็เย็นสบาย ปานนอนพัดลมพุ่นล่ะครับสบายอกสบายใจนะ สบายในครอบครัว นี่ เดือนหกนี่ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นจังเลือก ปลูกโลดครับปลูกบ้านเดือนหกนี่ บ่เสียหลาย นะ ได้หลายอย่างหลายแนวที่เฮาบ่คิดว่าเฮาสิได้ก็ได้บ่คิดว่าเฮาสิมีก็มี อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเพื่อนฝูง อุดมไปด้วยครับเงินทองของขาว อุดมไปด้วยเลยครับ ลักษณะว่า สัตว์สองเท่าสี่เท่า หมูหมากาไก่นี่รวยนะครับ ลางเทื่อนี่ครับไก่เจ้าของบ่ได้เลี้ยงก็ มาเพิ่มขึ้นเด้ เออ งัวอยู่คอกคือกันก็เลี้ยงไว้สามสิบ สี่สิบตัวนับไปนับมาเป็น สี่สิบกว่าเข้าไปก็เป็นไปได้ นี่เขาเอิ้นว่า ลาภแบบลอยๆลาภแบบฟุกๆคันเดือนหกนะมีแต่ได้มีแต่แต่ดีปลูกโลดครับปลูกแค่เดือนหกนะ ดีสุด ครับอ้าวเมื่อกี้เดือนหกดีขนาดเดือนหกพอมาถึงเดือนเจ็ดนี่ โอ้ ขนจักรแลเต้นตึบๆเด้อบาด อย่าปลูกกระแทได้ปลูกเฮือนเดือนเจ็ดนี่ครับ โบราณเพิ่นห้าม นะ ปลูกเฮือนเดือนเจ็ดนี่โอ้โห มีเรื่องมีความ ขึ้นโลงขึ้นศาล เออเจ็บป่วยไข้เสียเงินเสียทองเลือดตกยางออก ของอยู่ซื้อก็เสียนะครับผัวเมียก็ผิดกันทะเลาะเวาะแหว่งกัน ลูกก็เว้าบ่ฟังความ ส่วนมากครับปลูกบ้านเดือนเจ็ดนี่เขาเจ้าห้ามแท้ๆ คนโบราณแต่พอแต่แม่มาบ่นิยมปลูกกันเลย นะครับมีแต่แนวบ่ดี นะ คือผมเว้านะ สี่โรงได้ไปแท้ๆโรงศาลโรงพักมุ่นแหละครับโรงบาลมุ่นนี่บ่โรงใดก็โรงหนึ่งล่ะ ลางคนอาจถึงครับเอาโทษเถาะโลงศพพุ่นในหาลางเทื่อก็ได้ บ่เป็นตาตายก็ตายเด้ เออ อันนี้นี่เพิ่นได้ให้ข้าม เดือนเจ็ดนี่อย่าพยายามปลูกนะครับบอกลูกบอกหลานเลยปลูกเฮือนเดือนเจ็ดนี่ เออมันวุ่นมันไหว มันบ่ดี มีแต่แนวเสีย เพิ่นว่าดิ บอกให้ฟังครับ ครับมาถึงเดือนแปดเรียบาดนะครับเมื่อกี้เดือนเจ็ดก็ว่าเดือนแปดเรียบาด คันผู้ใดปลูกบ้านปลูกเฮือนเดือนแปดเนี่ยผัวหามา กะเบิดเงินทองของเขา เมียหามากะเบิด เอ่อลูกส่งมาให้กะเบิด เอ่อบ่เจ็บบ่ป่วยมาแต่ก่อนคันมาปลูกเฮือนนะครับ อ่าเดือนแปดบ่ เออ บ่เป็นตาเลยล่ะครับผม มีแต่แนวบ่ดีมาแปดมาเปื้อน เพิ่นจังห้าม บ่ให้ปลูกปลูกเฮือนเดือนแปดนี่ครับ เออ เสีย มีแต่แนวเสีย บ่ใคร บ่บ่บ่ค่อยยั่งยืน อันนี้เพิ่นว่า มีเงินก็ หัว หัวถงน่ะนะ เจ็บบ่อยู่อันต่อไป ว่าจะตั้งใจว่าสิเจ็บละเดือนนี้ก็มีแนวใส่จนได้ ว่าที่ตั้งใจไว้เอาไว้เสี่ยงไว้ก็มีแนวใส่มีเอางัดออกมาจนได้นะครับ คันปลูกเฮือนเดือนแปด เพิ่นว่า มันเป็นจังซั่นตามสโลกมัน เพิ่นก็เลยห้าม เจ็ดแปดนี่ยักให้ห้ามไปแท้ๆบ่อยากให้ปลูกเด้อครับอ่าผ่านไปเจ็ดแปดไม่ดีเลยนะครับพยายามข้าม พอมาถึงเดือนเก้านี่เอาละบาดนี่ เป็นเดือนของฉันละวันต่อเดือนเก้านี่ก็ได้ หาได้ใส่ของแล้วเดือนนี้ เพิ่นว่า เงินทองของเขาก็หลั่งไหลเข้ามาตัวเดือนนี้ก็ได้ พี่น้องก็หุ่มก็หอม เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่ใครมีนี่เดือนนี้ นะครับเดือนเก้าคือว่าเก้าดีนะ เก้าดีสิบแม่นละเพิ่นว่า ก็ให้เลือกเอาเดือนเดือนเก้านี่ที่ว่า ถือสโลกละ ดีขามมาเจ็ดแปดอดเอา อย่าไปปลูก เลยไม่ใช่เดือนเก้าพี่ จังเอา จังยกเดือนเก้านี่ ดีนะครับ คันพี่น้องป้องไปนะครับมาหาก็มีแต่นำมาให้ บ่ได้มาเอาดิไม่ใช่เอามาให้ ผู้รักผู้ใหญ่ก็เมตตาปานี่ เอ่อ เว้าหยังก็ได้เว้าหยังก็ได้ โรงศาลก็บ่ได้พ้อ เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มีว่าซั่นแล้วครับเพิ่นว่า มีแต่แนวดีๆแหละครับปลูกเรือนเดือนเก้าปลูกรถ เพิ่นว่า ครับมาเดือนสิบได้บาดนี่ ให้ปลูกเรือนเดือนสิบจำไว้เลย โรคภัยเบียดเบียนนะครับ เอ่อโรคภัยเบียดเบียนเจ็บไข้ได้ป่วย มาล่ะครับ โรงศาลรออยู่โรงพยาบาลรออยู่ โรงพักรออยู่ นะครับจักสิมื้อใด ฉะนั้นครับเดือนสิบนี่ คันมันข้ามได้ก็ ข้ามไป เออ ก็ดีจักหน่อยนึงคือ คันที่ว่าปลูกเงินบ่ได้ก็ปลูกเหล้า ปลูกเหล้านี่อยากดีจักหน่อยนึงเขาอยู่ นะครับเขาเต็มสางเพิ่นว่า จำไว้ปลูกเฮือนก็ให้เดือนเก้าปลูกเหล้าก็เดือนสิบเพิ่นว่าจังซี่ล่ะว่า เออแต่ว่าปลูกเฮือนบ่เป็นตาเด้อ เออ บ่เป็นตาให้ข้ามไป บ่ดี ครับผม อ่าบอกเพื่อทวนความจำ ให้พี่ให้น้องผู้สนใจเรื่องเหล่านี้ เยอะแยะเอาเด้ผู้สนใจก็ได้ ผู้บ่สนใจก็สิเฮ้ยก็สิว่าอยู่ดอกจักเว้าหยังพญานาคบ่ อันนี้ก็เว้าในตำรุมตำราว่าให้ฟัง จำมากก็ว่าไป มีอย่างแนะนำพญานาคก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์เด้อ แนะนำเข้าไปเบอร์โทรศัพท์ ส่วนโตส่วนโตหาพญานาค ส่วนรายละเอียดที่ถามผมนั่นเพิ่นบอกว่าอัน ฤกษ์ยามต่างๆวันจมวันฟูน่ะมันอยู่ในหนังสือมีมีครับในหนังสือมูลมังดังเดิมที่ผมรวบรวมไว้ได้ครบเบิดนั่นล่ะ มันเล่มบักไงนั่นล่ะครับ กระดาษ เอ สี่ พุ่นน่ะตั้งห้า หก เจ็ดร้อยเรื่องพุ่นนี่นะหั่นเล่มเดียวนั่นครอบจักรวาลเลยนั่น อันนี้ก็ได้บ่มันสิว่าสั้นๆคอรอแคแลจังซี่เด้ สาธยายไปนั่นเยอะแยะอ่านแล้วเข้าใจง่าย ห่วยจบแล้วเป็นหมอสูตรหมอขวัญหมอประเภทนี้ได้พุ่นแหละครับเป็นหมอดูมักหมอดูแผนผ่าก็มีในหั่นล่ะครับ ว่าเรื่องเวทมนต์คาถาอาคมก็มีอยู่ในเล่มเดียวหั่นล่ะที่พี่น้องถามไปว่าต้องถามหลายบางคนก็ว่านี่ครับออกรถออกเรือก็อยู่ในหั่นล่ะ ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็อยู่เล่มนั่นล่ะที่ผมเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในหนังสือหั่นล่ะเอามาบอกให้ฟังเด้อเอา